ธรรมะขององค์ที่ห้าแตกต่าง กับยุคกับสมัยสิ้นเชิง แตกต่างจากการผ่านมาของอริยทรัพย์มรรคโดยสิ้นเชิง เปรียบเสมือนการปักหมุดแห่งองค์พระพุทธะไว้ในหัวใจและดวงจิตของสรรพสัตว์ในสังสารวัฏไม่ใช่เพียงแค่ชมพูทวีปอย่างเดียว แสงธรรมนำทาง แสงธรรมนำจิต ชีวิตเบิกบาน ละได้วางได้ดับได้ เป็นโภคทรัพย์อันประเสริฐของผู้ปฏิบัติทุกคนนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รับรู้ในฐานะของผู้ที่เดินทางเข้ามาสู่การบำเพ็ญเพียรก็ดี สู่การกำลังศึกษา เส้นทางธรรมสุดท้ายก็ดี หรือผู้ที่กำลังเข้าถึงจิตตะภาระแห่งจิตก็ดี หรือผู้ที่เข้าสู่การบวชจิตแล้วก็ดี สิ่งหนึ่งที่ท่านทั้งหลายที่จะต้องรู้ นั่นคือเป้าหมายของการบำเพ็ญนะครับ สวัสดีนมัสเตจ้ะนะครับ เป้าหมายแห่งการบำเพ็ญคืออะไร ถ้าเราบอกว่าในยุคปัจจุบันเราจะได้ยินบ่อยมากนะครับ นั่นคือนิพพานะปัจจโยโหตุ เส้นทางแห่งการบำเพ็ญในยุคปัจจุบันของเรานะครับ เส้นทางของเราผู้เป็นชาวพุทธทุกคน พระพุทธองค์สอนเส้นทางไว้ให้สุดท้ายอยู่ที่นิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุให้เดินทางสู่นิพพานอันเป็นที่สงบลงโดยแท้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวง เรารู้อยู่แล้วว่าในขณะที่เราศึกษาธรรมะ มันเกิดความมหัศจรรย์ผิดแปลกแตกต่างจากบุคคลอื่น นั่นก็คือการเข้าถึงองค์ธรรมะขององค์ที่ห้า ธรรมะขององค์ที่ห้าแตกต่าง กับยุคกับสมัยสิ้นเชิง แตกต่างจากการผ่านมาของอริยทรัพย์มรรคโดยสิ้นเชิง เปรียบเสมือนการปักหมุดแห่งองค์พระพุทธะไว้ในหัวใจและดวงจิตของสรรพสัตว์ในสังสารวัฏไม่ใช่เพียงแค่ชมพูทวีปอย่างเดียว